ข้อนี้นะข้อนี้ เดี๋ยวกูอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนแล้วกันนะ กำหนดให้ A B C เป็นสมาชิกตัวนี้สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ในเรื่องของเซต ตัวนี้อ่านว่าเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกของ R R คืออะไร R คือจำนวนจริง กำลังหมายความว่า A B C เป็นจำนวนจริงนั่นเอง เหมือนกับที่เขาเคยเขียนมาตัวแปรนี้ตัวแปรนี้ตัวแปรนี้เป็นจำนวนจริงอ่ะเนี่ยสัญลักษณ์คืออย่างนี้แหละ แล้วเขาก็บอกมาตัวหนึ่งว่าเฉพาะ b นะครับ b มากกว่า0คำว่า b มากกว่า0คืออะไร คือ b มีค่าเป็นบวกเท่านั้นนะ b มีค่าเป็นบวกเท่านั้น อะไรที่เป็นค่าเป็นลบสำหรับ b ใช้ไม่ได้ โอเคนะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรนะสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ a มีค่าเท่ากับ1บวกด้วย1ส่วน a นี่คือสมการสำหรับหาค่า a b กำลัง2เท่ากับ3ลบ1ส่วน2เฮ้ย1ส่วน b กำลัง2นี่คือสมการสำหรับ b ส่วน c c กำลัง3เท่ากับ2ลบ1ส่วน c กำลัง3นี่คือสมการสำหรับ c จากตรงนี้เขาให้หาว่า a กำลัง3บวก b กำลัง3บวก c กำลัง4ลบ1ส่วน a กำลัง3บวก1ส่วน b กำลัง3บวก1ส่วน b กำลัง4มีค่าเป็นเท่าไหร่ นะข้อนี้ วิเคราะห์โจทย์ก่อนข้อนี้ถ้าเกิดคนทำข้อสอบสอวนมาระดับหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นโจทย์ในแนวอะไรรู้ป่ะมันจะเป็นโจทย์ในแนวว่าถ้าเกิด a บวก1ส่วน a เท่ากับค่าอะไรสักค่าหนึ่งสมมติว่าเป็น b เราจะสามารถหาได้ว่า a กำลัง2บวก1ส่วน a กำลัง2เท่ากับอะไร a กำลัง3บวกด้วย1ส่วน a กำลัง3เท่ากับอะไรนะอย่างเงี้ย มันจะมีสูตรสำเร็จถ้ายังจำได้ครูให้เราไปอะไรนะ ครูให้พวกเราไปดูคลิปแล้วใช่ไหมใครดูคลิปบ้างที่ครูขึ้นให้ครูพิสูจน์พวกนี้ให้ดูหมด เพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้ยาวยาวนิดนึงนะครูจะพิสูจน์พวกนี้ให้ดูหมดเลย เพื่อที่ครูจะได้ไม่ต้องมานั่งพิสูจน์ข้อนี้ให้ดูเข้าใจไหม นะเดี๋ยวครูทบทวนให้ดูนิดหนึ่งเราบอกว่าถ้าเกิด a บวก1ส่วน a เท่ากับ b อย่างนี้ a กำลัง2บวก1ส่วน a กำลัง2จะเป็น b กำลัง2ลบ2 a กำลัง3บวก1ส่วน a กำลัง3จะเป็น b กำลัง3ลบ 3b อย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคุ้นกับโจทย์แบบนี้ ข้อนี้ จะมีแนวโน้มทำได้ <laughs> จะมีแนวโน้มทำได้ฟังดีๆนะอันนี้ครูเตือนเลยเวลาเจอสมการแบบนี้ a เท่ากับ1บวกด้วย1ส่วน a อย่าไปพยายามหาว่า a เป็นอะไร อย่าไปพยายามหาว่า b เป็นอะไรก็คือหาคำตอบมาเลยว่า a มีค่าเป็นอะไรแล้วค่อยไปหา a กำลัง3ให้ค่อยไปหา1ส่วน a กำลัง3อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดจำเอาไว้ดอกจันเอาไว้ เจอสมการสไตล์นี้อย่าพยายามหาค่า a หาค่า b หาค่า c ให้เราไปหาเป็นก้อนเลยก็คืออย่างเช่น นะเราบอกว่าอย่างเช่นถ้าเกิด a จาก a เท่ากับ1บวก1ส่วน a เนี่ย สิ่งที่เราควรจะต้องเขียนคืออะไรสิ่งที่เราควรจะต้องเขียนก็คือเราจะได้ว่า a ลบด้วย1ส่วน a เนี่ยยังเท่ากับ1อยู่อย่างนี้ ให้เราเริ่มจากการเขียนอย่างนี้แล้วค่อยไปหาว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการ a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3นะค่อยไปหาว่า a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3เท่ากับอะไรให้หาแบบนี้อย่าพยายามไปหาว่า a เป็นเท่าไหร่ เก็ตไหม นะเพราะฉะนั้นข้อแบบนี้นะข้อแบบนี้เป็นข้อที่เราจะพยายามค่อยๆไล่ทำทีละตัวก็คือก้อนของ a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3ก็ทำไป ก้อนของ b กำลัง3บวก1ส่วน b กำลัง3ก็ทำไป ก้อนของ c กำลัง4บวก1ส่วน c กำลัง4ก็ทำไปแยกกันทำโอเคไหมโดยหลักการจะเป็นอย่างนั้นนะโดยหลักการจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะทำให้ดูละคราวนี้ ฟังนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่านะเราบอกว่าเรามี a ลบ1ส่วน a มีค่าเท่ากับ1เราอยากจะหา a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3เป็นเท่าไหร่ เราก็จะทำอะไรคราวนี้ครูจะทำให้ดูเลยนะ ก็จะได้ว่าจากตรงนี้นะ ยกกำลัง3มันทั้งสองข้าง ยกกำลัง3มันทั้งสองข้างนะเราจะได้อะไรนะเราจะได้เป็นหน้ากำลัง3นะหน้ากำลัง3ลบ3คูณด้วยหน้ากำลัง2คูณด้วยหลัง บวกด้วย3คูณด้วยหน้าคูณด้วยหลังกำลัง2แล้วก็ลบด้วยหลังกำลัง3ก็จะมีค่าเท่ากับ1กำลัง3 1กำลัง3มีค่าเป็น1เสร็จปุ๊บ a กำลัง2ตัด a กำลัง1ได้ a a กำลัง1ตัด a กำลัง2ได้ a กำลัง1เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดรูปใหม่นิดหนึ่งเราก็จะจัดรูปได้ว่าเป็น a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3แล้วก็ นะแล้วครูก็จะย้ายทุกตัวตัวที่เหลือไปฝั่งตรงข้าม1อยู่ฝั่งนี้แล้วตรงนี้คือ 3a ย้ายไปนะจากลบ 3a ย้ายไปเป็นบวก 3a ลบ 3a ย้ายไปเป็นบวก 3a แล้วก็บวก1ส่วน 3a ก็จะย้ายไปเป็นลบ1ส่วน 3a เฮ้ย3ส่วน a โทษที ลบ3ส่วน a อย่างนี้ แล้วตรงนี้มันก็คือ1บวกด้วย3ดึง3ออกมาก็จะได้เป็น a ลบด้วย1ส่วน a อย่างนี้ นะ ให้สังเกตว่าเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราจะได้ว่าอะไรเราก็จะได้ว่า a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ1บวกด้วย3คูณ a ลบ1ส่วน a คืออะไร a ลบ1ส่วน a ก็คือ1นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้1นะ ออกมาเป็น1บวก3ก็เป็น4ได้มาก้อนหนึ่งละ นะได้มาก้อนหนึ่งละก็คือ a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3ได้4เพิ่งได้ตัวเดียว เราก็ต้องไปหา b กำลัง3บวก1ส่วน b กำลัง3 c กำลัง4บวกด้วย1ส่วน c กำลัง4สไตล์เดียวกันเลยนะเราทำสไตล์เดียวกันเลย นะ เพราะฉะนั้นนะเฉพาะตรงนี้นะลองหา b กำลัง3บวกด้วย1ส่วน b กำลัง3มา c กำลัง4บวก1ส่วน c กำลัง4มา ลองหาเองดูนะลองหาเองดูให้เวลา3นาทีลองดูนะ แล้วเดี๋ยวครูเฉลยไม่เป็นไรนะ3นาทีวันนี้เลิก late นิดหนึ่งนะ late ประมาณสัก10กว่านาทีนะเพราะว่าเราติดขัดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ อ่ะลองดูนะลองทำดู ทำแล้วเราจะรู้ว่านะมันจะมีบางส่วนที่เราอาจจะยังไม่รู้ นะหรือไม่ก็คือเฮ้ยตรงนี้เรารู้แล้วเราทำได้ดีใจด้วยนะลองดูเชิญ เดี๋ยวครูเฉลยนะไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวครูเฉลย ลองทำดูลองทำดู ครูขอจัดหน้านิดนึง ครูขอตีกรอบไปเดี๋ยวนะ ค่อยๆคิดนะครับ ได้ B มาก็ยังดีนะรู้เปล่านะเราทำได้ B มาก็ยังดี C เนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะเดี๋ยว C ครูจะช่วยทำให้ดูด้วยนะแต่ครูอยากจะให้เราลองฝึกคิดสไตล์แบบนี้ดูก่อนนะฝึกคิดโจทย์สไตล์แบบนี้นะสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยจะได้ลองฝึกคิด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ใครทำเสร็จกดยกมือมานะ ว้าวอังเปาได้แล้วเก่งมากเก่งมาก เยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมากพวกเราใช้ได้ใช้ได้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวครูเฉลยให้ดูเนาะนะ เรามาดูทีละตัวนะเรามาดูทีละตัวดู b ก่อนนะก็คือจากสิ่งที่โจทย์บอกมาคือ b กำลังสองเท่ากับนะ b กำลังสองเท่ากับ3ลบ1ส่วน b กำลังสองสิ่งที่เราต้องการหาสำหรับ b คือ b กำลังสามบวก1ส่วน b กำลังสาม เป็นเท่าไหร่นะเนี่ยมันอัปเกรดจากสิ่งที่ครูให้เราดูในคลิปมันอัปเกรดก็คือเราต้องคิดย้อนไปย้อนมานะเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนให้เราดูก็คืออย่างนี้จากเดิม b กำลังสองบวกเท่ากับ3ลบ1ส่วน b กำลังสองอย่างนี้ เราก็ย้ายไปนะย้ายลบ b 1ส่วน b กำลังสองไปเราก็ย้ายเสร็จปุ๊บเราจะได้เป็น b กำลังสองบวก1ส่วน b กำลังสองเท่ากับ3เพื่อที่จะไว้ในการหา b กำลังสามบวก1ส่วน b กำลังสาม เจอแบบนี้นะฟังดีๆนะตรงนี้อาจจะต้องเป็นเทคนิคหน่อย เวลาเราเจอแบบรู้ b กำลังสองบวก1ส่วน b กำลังสอง จะเอาไปหา b กำลังสามบวก1ส่วน b กำลังสามตรงๆเลยไม่ได้ เราต้องย้อนกลับไปหา b บวก1ส่วน b ให้ได้ซะก่อนนะเราจะต้องย้อนไปหาว่าจาก b กำลังสองบวก1ส่วน b กำลังสองเท่ากับ3เนี่ยเอาไปหาว่า b บวกด้วย1ส่วน b เป็นเท่าไหร่ แล้วค่อยไปหาต่อว่าจาก b บวก1ส่วน b เป็นเท่าไหร่เอาไปหาว่า b กำลังสามบวก1ส่วน b กำลังสามเป็นเท่าไหร่ตามมา นี่คือ step ของมัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันจะมีเทคนิคต่างหากเลยนะก็คืออย่างนี้เวลาเรารู้กำลังสอง b กำลังสองบวกด้วย1ส่วน b กำลังสองเนี่ย มีค่าเท่ากับอะไรก็ตาม นะเราอยากจะหา b บวกด้วย1ส่วน b เนี่ยให้เราจำเทคนิคเอาไว้เลย เรามี b กำลังสองบวก b กำลังสองปุ๊บตัวกลางเนี่ยจะต้องเป็นเลข2ก็คือตัวกลางเป็นเลข2เนี่ยจริงๆแล้ว2นี่คืออะไรรู้ป่ะ2มันก็คือ2คูณหน้าคูณหลังอย่างเงี้ย เนี่ย หน้าคือ b หน้ากำลังสองก็คือ b กำลังสองหลังคือ1ส่วน b หลังก็คือหลังกำลังสองก็คือ1ส่วน b กำลังสองเพราะฉะนั้นเวลาเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็เป็น2คูณหน้าคูณหลังก็คือตัวกลางก็จะเป็น2คูณ b คูณ1ส่วน b ซึ่งมันตัดกันเหลือ2แปลว่าตรงกลางนี้เราบวกด้วย2เพราะฉะนั้นเมื่อฝั่งซ้ายบวกด้วย2ฝั่งขวาก็ต้องบวกด้วย2ตาม อย่างนี้ เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราได้คืออะไร b กำลังสองบวก2บวกด้วย1ส่วน b กำลังสองนี่ก็คือ b บวกด้วย1ส่วน b ยกกำลังสองนี่คือกำลังสองสมบูรณ์เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ5นี่คือสิ่งที่เราได้ เพราะฉะนั้น b เดียวเป็นเท่าไหร่นะ b บวกด้วย1ส่วน b สังเกตดูถ้าก้อนนี้ยกกำลังสองเท่ากับ5เพราะฉะนั้นนะตัวที่กำลังหนึ่งจะกลายเป็น square root 5แต่ square root อะไรก็ตามยกกำลังสองเนี่ยเป็นบวกก็จริงเวลาถอดรากต้องเป็นทั้งบวกและลบ ต้องเป็นทั้งบวกและลบ ข้อนี้เขาจึงกำหนดตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมเขาจึงกำหนดว่า b ต้องมากกว่า0 เมื่อ b ต้องมากกว่า0แปลว่าอะไรแปลว่า b บวกด้วย1ส่วน b ก็ต้องมากกว่า0ด้วย ดังนั้นค่าลบเราจึงไม่ใช้นะดังนั้นค่าลบเราจึงไม่ใช้เพราะอะไรเพราะว่า b มากกว่า0เมื่อ b เดี๋ยวแป๊บนะ b มากกว่า0เราจะได้ว่า b บวกด้วย1ส่วน b นี้จะต้องเป็นบวกเท่านั้นอย่างนี้โอเคไหมเป็นลบไม่ได้ เมื่อเราได้ b บวก1ส่วน b เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเอามาหา b กำลัง3บวกด้วย1ส่วน b กำลัง3นะเราจะทำยังไงเราก็จะมายกกำลัง3สองข้างนะเราก็จะเริ่มตรงนี้เลยนะ b บวกด้วย1ส่วน b เท่ากับ square root 5เราก็จะจับมันเราต้องการหา b กำลัง3บวก1ส่วน b กำลัง3เราจะยกกำลัง3ทั้งสองข้าง ยกกำลัง3เราได้อะไรนะยกกำลัง3เราก็จะได้เป็นหน้ากำลัง3บวกด้วย3คูณด้วยหน้ากำลัง2คูณด้วยหลัง บวกด้วย3หน้าหลังกำลัง2แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง3เท่ากับ square root 5ยกกำลัง3อย่างนี้ โอเคไหมนะ อะไรตัดได้ก็ตัดนะอะไรตัดได้ b กำลัง2ตัด b กำลัง1ได้ b b กำลัง1ตัด b กำลัง2ก็ได้ b เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะจัดรูปนิดหนึ่งเดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อนนะ ลบตรงนี้ทิ้งเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้กลายเป็น b กำลัง3แล้วก็บวกกับ1ส่วน b กำลัง3มา แล้วก็บวกกับดึง3ออกมาข้างในก็จะเหลือเป็น b บวกด้วย1ส่วน b เท่ากับอะไร square root 5ยกกำลัง3คืออะไรก็คือ square root 5คูณกัน3ครั้ง square root 5คูณกัน3ครั้ง ถ้าเกิด square root 5คูณกัน2ครั้งก็ได้5ก็จะกลายเป็น5 square root 5นะ5 square root 5แต่ไอตัว b บวกด้วย1ส่วน b เนี่ยมันคืออะไรนั่นเอง b บวก1ส่วน b ก็คืออะไรคือ square root 5ดังนั้นเมื่อตรงนี้เป็น square root 5ปุ๊บเราก็จะได้แทนค่าเลยก็จะกลายเป็นนะก็จะกลายเป็น b กำลัง3บวกด้วย1ส่วน b กำลัง3บวกด้วย3 square root 5เท่ากับ5 square root 5แล้วเราก็ย้าย3 square root 5ไปลบดังนั้นสุดท้ายเราจะได้ b กำลัง3บวกด้วย1ส่วน b กำลัง3เท่ากับ2 square root 5ก็คือ5 square root 5ลบ3 square root 5ได้2 square root 5เราก็จะได้ คำตอบมาอีกชุดหนึ่งละ เหลือชุดสุดท้ายนะใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนะ ชุดสุดท้ายคือชุดเอ้ยเดี๋ยวจดก่อนมาจดก่อนเอาเฉพาะตรงนี้เดี๋ยวใครจดเสร็จกดยกมือมาให้ครูนิดนึงนะเฉพาะตรงนี้เฉพาะตัว B ใครจดเสร็จกดยกมือมานะ เดี๋ยวตัว C เดี๋ยวต่อนะเดี๋ยวตัว C เดี๋ยวต่อ ขอบคุณโอม ขอบคุณกุ๊กกิ๊ก เยี่ยม ขอบคุณอิมนะอิม แจกันขอบคุณเอดิน ได้เลยได้เลย เสร็จปุ๊บคราวนี้มาดู4นะคราวนี้มาดู4จากเดิมนะเรามี c กำลัง3ลบ2ลบเฮ้ยเท่ากับ2ลบ1ส่วน c กำลัง3เราต้องการหา c กำลัง4บวกด้วย1ส่วน c กำลัง4เรามาดูกันนะ เราย้ายข้างเหมือนเดิมเลยนะเราย้ายข้างจากลบ1ส่วน c กำลัง3ย้ายมาเป็น1ส่วน c กำลัง3ดังนั้นเราจะได้สมการนี้ ข้อนี้ฟังดีๆนะข้อนี้นะ สังเกตว่า c กำลัง3บวก1ส่วน c กำลัง3เท่ากับ2เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนช่างหงนนิดนึงเฮ้ย c เป็น1 c เป็น1สมการนี้เป็นจริงแล้ว ไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้ว เราเห็นด้วยตาเลยถ้า c เป็น1ปุ๊บสมการนี้เป็นจริงปุ๊บเราใส่เลยข้อนี้ได้ c เท่ากับ1แน่นอน <laughs> ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น เข้าใจปะ นะนี่คือการไม่ใช่โมเมนะ เป็นการแทนค่าแล้วมันบังเอิญได้ <laughs> โอเคนะมันบังเอิญได้นะมันบังเอิญได้เมื่อมันบังเอิญได้ปุ๊บก็ดีหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดข้อนี้ทำตรงๆ ยาว คำตอบเท่าเดิมโอเคนะทำตรงๆมันยาวเราบอกว่าข้อนี้เราพยายามหา c ได้ <laughs> สำหรับเฉพาะตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกว่าเมื่อ c เป็น1ปุ๊บก็จะได้ว่า c กำลัง3เอ้ย c กำลัง4บวก1 c กำลัง4ก็คือ1กำลัง4บวกด้วย1ส่วน1กำลัง4ซึ่งเท่ากับ2เรียบร้อย นะ c บวก c กำลัง4บวก1ส่วน c กำลัง4ออกมาได้เท่ากับ2เรียบร้อยแล้ว ออกมาได้3ตัว นะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คืออะไรนะแป๊บนึงเดี๋ยว กลายเป็นว่าตัว c จริงๆตัว c เนี่ยถ้าคิดตรงๆยากที่สุดเลยนะรู้ป่ะในบรรดา3ตัวเนี่ยตัว c ยากที่สุด ถ้าเราทำตรงๆนะปีที่แล้วครูเฉลยข้อนี้ครูเฉลยแบบตรงๆนะโอ้โหยาวเฟ้ยเลยนะ คราวนี้ครูเฉลยแบบตรงกว่านั้นอีกก็คือคิดในใจเลยนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะเราก็จะได้ว่านะจงหาค่าของตรงนี้เราก็จะได้อะไร นะเพราะฉะนั้นจะได้ว่าออกมาก็ตัวแรกคืออะไร a ลบ1ส่วน a กำลัง3ลบ1ส่วน a กำลัง3ก็คือ4แล้วก็ b กำลัง3บวก1ส่วน b กำลัง3ก็คือ2 square root 5แล้วก็ c กำลัง4บวก1ส่วน c กำลัง4ก็คือ บวก2เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของเราสุดท้ายคืออะไรนะคำตอบสุดท้ายก็คือ6บวกด้วย2 square root 5จบ อ่ะ แค่นี้ ค่อยๆดูค่อยๆดู มีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง โจทย์แนวนี้สไตล์แบบนี้สไตล์แบบนี้ออกมาหลายปีติดกันแล้วสำหรับข้อสอบสอวน นะสำหรับข้อสอบสอวนแนวนี้ออกมาหลายปีติดแต่รูปแบบนี้จะยาก แต่ถ้าเราทำได้ก็ได้คะแนนเข้าใจปะ บางทีทุกข้อเนี่ยของสอวนเนี่ยยากหมดนั่นแหละ แต่อันไหนที่ยากแล้วเราทำได้เราทำโอเคเราต้องการคะแนน ปี66ก็มีออกแนวนี้ปี67ก็มีออกแนวนี้ โอเคไหมเดี๋ยวข้างหลังจะมีเดี๋ยวข้างหลังจะมีอ่ะโอเคนะข้อนี้เคลียร์ไหมข้อนี้เคลียร์ไหม ข้อนี้เคลียร์ไหม ใครเสร็จแล้วกดยกมือมาใครเสร็จแล้วกดยกมือมา ขอบคุณขอบคุณนะลองไปฝึกทำโจทย์แนวนี้กันดูนะครับนะ วันนี้ครูเกินเวลาไปเยอะเลยนะต้องขอโทษที่เดี๋ยวนะ